มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยหลักฐานเด็ด สงกรานต์ยังไม่ตัดขาดอดีตภรรยาแอฟ ทักษอร งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับน้องปีใหม่เอวารินเตชะณรงค์ ลูกสาวแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งหลายๆคนอาจจะจดจำภาพน้องปีใหม่ในลุคของสาวน้อยตัวเล็กๆนะคะ แต่ว่าปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะ แถมยังสวยตามรอยแม่แอฟอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดทางด้านหนุ่มสงกรานต์ได้ออกมาโพสต์ คลิปความน่ารักของลูกสาวน้องปีใหม่แล้วก็หลานสาวน้องโคโม ขณะที่กำลังเล่นกันอยู่นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่นั้นมีจิตใจอ่อนโยนมากๆ ดูแลน้องโคโมเป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทางด้านหนุ่มสงกรานต์ได้เข้ามากดไลค์ข้อความดังกล่าวด้วยเช่นกันค่ะ บอกว่าพี่ปียิ่งสวย ยิ่งโตยิ่งสวยเป็นเด็กที่กิริยาท่าทางรวมถึงมารยาท การวางตัวบางครั้งดีกว่าผู้ใหญ่บางคนด้วยซ้ำไปค่ะ ภูมิใจแทนคุณแอฟ แล้วก็คุณสงกรานต์จริงๆค่ะ เป็นความน่ารักของน้องปีใหม่นะคะ ยังคงติดตามเหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ